ส่งตอนฝนตกซะด้วย โอ้ ตายแล้ว คือผมว่าผมโดนโทรเรียกแล้วก็ ให้ลากรถนะครับให้ลากรถไปที่กลางหมู่บ้านนะครับอันนี้ ผมก็เลยเครียดตอนนี้ <laughs> โอ้ฝนตกขนาดไหนก็มาส่งนะครับถ้าเกิด ผมเห็นนะผมเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ส่งของแบบโอ้โหลำบากมากโอ้ยมีกล่องโอ้ยด้วยเฮ้ยมีกล่องด้วย เฮ้ยนี่อันนี้ผมสั่งมือถือมานะครับสั่งมาหลายเครื่องนะ <laughs> อะไรละเนี่ย อ๋อเป็นกล่องอันนี้เนาะไม่ใช่กล่องแบบนะมีแถมสายชาร์จด้วยโอ้โหร้านโอ้โห 1,600ดีแล้วเนี่ย ดีมากเลยนะครับ แล้วผมไม่ได้ต่อด้วยผมไม่ต่อผมไม่สนใจแต่ว่าผมว่ามันคุ้มมาก <laughs> แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ นี่มือถือโอ้เขาต้องห่อมาดีนะเนี่ย ผมเคยเห็นหลายร้านนะครับ ที่เขาแบบลากเราไปคุยกันในอะไรนะใน เหมือนจะลากเราไปคุยในไลน์นะครับแล้วทีนี้ก็บอกว่าสั่งของในไลน์ครับแบบร้อนเงินร้อนเงินอะไรเงี้ยแบบโอ้แย่เลยนะครับอันนี้เป็นมือถือที่ มีมุมแตกบนมุมแตกล่างใส่ฟิล์มนะครับใส่ฟิล์มที่เป็นกระจกนะครับใส่ฟิล์มที่เป็นกระจกแต่ว่าไม่ครอบทับทั้งหมดนะ แต่เขาก็ใส่มาให้นะครับซึ่งก็ ไม่ใช่ฟิล์มด้านนะครับไม่ใช่ฟิล์มด้านเหมือนตัวนี้นะครับฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มแบบอะไรนะเป็นฟิล์มแบบ กันแบบไอ้นี่ครับมันติดเหนียวแน่นเลยนะฟิล์มตัวนี้แบบเราจะมองไม่ค่อยออกนะครับนี่ ตัวนี้เดี๋ยวดูเลยดิอ้าวแล้วทำไมไม่ติดอ่ะ มันน่าจะไม่ติดเพราะว่าผมได้ทำการใช้ไฟมันจนหมดแล้ว <laughs> อันนี้ก็เช่นกันครับอันนี้ก็น่าจะหมดเช่นกันนะไม่เหลือหรอครับ ไม่น่าจะเหลือหรออะไร อันนี้ก็คือมือถือที่ผมสั่งมานะครับอันนี้มือถือที่ได้สั่งมา อันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูครับผมมือถือทุกเครื่องผมแบบ ฟิล์มดีมากนะครับติดฟิล์มมีมาตรฐานในคุณภาพเห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยติดที่ร้านอยู่ที่มหาชนะชัยนะครับ ร้านนี้อยู่มหาชนะชัยเขาติดฟิล์มแต่ตัวนี้ไม่ได้ติดนะครับตัวนี้เป็นเครื่องตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับแบบโอ้ แนวนาเพื่อน มี auto click ด้วยนะเครื่องนี้ <laughs> auto click โอ้อะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเจ้านี้เลยดีกว่านะครับอ้าวแต่ต้องเปิดเครื่องด้วยเหรออ่ะหัวเว่ยเหมือนกันนะครับหัวเว่ยซึ่งหัวเว่ยเนี่ย ทางบริษัทของเขาเนี่ยหยุดอัปเดตซอฟต์แวร์ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับอย่าเรียกว่าสักพักเลยนะเดี๋ยวจะหยุดไปนานแล้วล่ะรู้สึกว่าเขาจะอัปเดตแบบ น่าจะเป็น MUI ของเขาอะนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาได้อัพหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่สามารถใช้ Android ได้นะครับทางบริษัท <coughs> โอเคทุกอย่างนะครับทุกอย่างพร้อมทุกอย่างโอเคนะครับทุกอย่างใช้ได้ซึ่ง เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของ ไวรัสอะไรสักอย่างนั้นอย่าไม่สนใจเลยดีกว่า เนี่ยแบบก็ดีนะผมว่าเดี๋ยวดู <coughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาได้ refresh เครื่องมาให้หรือเปล่านะครับ ไม่มีสักอย่างเลยไม่มีที่อะไรเลย <laughs> โอเค ยอมแล้ว <coughs> เอาละครับนี่ก็มี Lazada มีไขว้คือปกติก็เป็นแอปที่อยู่ในเครื่องของ Huawei อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราจะเข้า เดี๋ยวเราจะ refresh เครื่องอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไว้ใจคนที่อะไรก็สักอย่างหนึ่งจอนี้เป็นจอไม่ใช่ AMOLED นะครับแต่เป็น IPS นะ ซึ่งจอ IPS เนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งเลย จอแตกแล้วข้างในมันไม่แตกตามนะครับจอมันจะแยกกันนะครับจอในจอนอกอะไร คือแบบจอสัมผัสกับจอข้างในนะครับจอมันแยกกันนะเราสามารถที่เอาไปลอกจอไปอะไรเนี่ยได้นะครับ เป็นจอแท้ซึ่งสามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งเราสามารถ คือขายแค่จอก็คุ้มแล้วอะ <laughs> จะบอกแค่นั้นแหละนะครับ ราคานี้ก็ประมาณ 1,600 นะครับ 1,600 ขายแค่จอกับแบตกับบอร์ดก็คุ้มแล้ว <laughs> นี่มีกล้องด้วยนะครับ ผมว่ากล้องเนี่ย ต้องได้ใช้ด้วยตัวเองครับว่ามันโอเคป่ะกล้องของหัวเว่ย จริง ๆ กล้องหัวเว่ยเนี่ยไม่ห่วยนะครับผม ช่องของเราใช้กันมาตั้งแต่สมัยที่แบบยุคพระเจ้าหำเดี๋ยวเราดูอุ้ย 1080p เองเหรอ รองรับแค่เนี้ย เดี๋ยวรอดูประสิทธิภาพที่สูงกว่า อ๋อได้แค่ 1080p นะครับ Full HD Plus เฮ้ยมี Full HD Plus 60 frame rate ด้วย ยัดเค ยัดเค ผมไม่ชินครับผมไม่ชินกับของเวงจริง <laughs> ไม่ได้ดิ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันเป็นแบบไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดครับ แลดูถ้าจะใช้เป็น <laughs> นี่จริงๆเราใช้ไม่เป็น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันดียังไงนะครับ ซึ่งเครื่องมันก็ดับไปหมดแล้วนะผมว่า นี่อย่างนี้เลย ดูนะครับจอ IPS จอซึ่งแบบปกตินะผมว่าใช้เครื่องนี้ทำคลิปแทนได้เลย เชื่อเปล่าเชื่อเปล่านี่ใช้เครื่องนี้ทำคลิปแทนได้เลยแล้วเราสามารถเอามา คอลง collab อะไรได้เยอะแยะเยอะแยะมากมาย นี่จะเปิดเกมค้างไว้ทำไมเนี่ย ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ <coughs> อันนี้ก็เป็นเครื่องที่แบบอันนี้นะครับเป็นเครื่องของInfinix นะครับ Infinix นี่มันไม่ได้กากหรอกนะ <laughs> เอาจริงๆแต่มันก็เป็นโทรศัพท์ที่พอใช้นะครับไม่ได้ถือว่าห่วยนะ เอาละนี่ครับเห็นไหม เห็นเปล่าโอ้ยเก็บรายละเอียดทุกเมกะบิตพิกเซลเลยอะแบบผมยอมว่าดีจริงๆนะครับเครื่องนี้ถ้าซื้อมาเน้นกล้องนี่ผมว่าเทพครับเทพมาก snapshot พิเศษสั่งแม่งแล้วเอาว่า ถ้าซื้อมาเน้นกล้องแล้วก็60 frame rate ไม่รู้ว่ามีเลนส์กันสั่นหรือเปล่านะครับ ผมว่าถ้ามีก็เวอร์แล้ว ผมว่าน่าจะมีเปล่าแต่มีauto focus เนี่ย auto focus นี่จะดู ไม่ช้าละ <coughs> นี่ครับ อุ้ย อุ้ยคมชัดครับคมชัดทุกอย่างเลยเฮ้ย น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวถ้าจะพูดถึงเรื่องกล้องเราเลิกพูดถึงมันดีกว่าเนี่ย โอเคมาครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูที่ การจัดเก็บข้อมูลก็ประมาณ14 กิกนะครับไม่ใช่128ถ้า128นี่แบบโอ้โหคุ้ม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 โคตรคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ อันอย่างอื่นเนี่ยต้องโหลด CPU Z มานะครับเราจะล้างเครื่องอีกรอบนึงดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับผมว่าโอเคแล้วแหละสำหรับนี่ก็ใช้ Wi-Fi นะครับ ใช้ได้แต่ Wi-Fi นะถ้าซิมหายไหมไม่ได้หายนะแต่ใช้ได้แต่ Wi-Fi ครับผม เชื่อมต่อ Wi-Fi เอา ซึ่งก็เป็นอะไรที่ชาญฉลาดมากนะครับเพราะปกติผมก็ใช้แต่ Wi-Fi อยู่แล้ว โอเคมาครับ ใช้ได้นะ Wi-Fi แล้วก็ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ reset เครื่องอีกรอบทำมาเตี่ยอะไรวะเนี่ยก็จริงนะแต่ว่าผมก็ไม่ควร reset หรอก <coughs> เราจะกลัวมะเตี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูไฟล์ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าภายในเครื่องมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่ ไม่ต้องไปรีก็ได้นะครับผมก็ว่าใช้ไปงั้นแหละ ใช้ไปเถอะนะครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้นะอ่ะไปลงชื่อเข้าใช้กัน โอเคหลังจากที่ผมใส่อีเมลเข้าไปนะครับมันก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้มันจะปกติหรือเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลอง อะไรนะ auto click ดีกว่านะครับ นี่ทอเลม ทอลัมออนไลน์ แล้วก็กดโหลดมารู้สึกว่าเครื่องนี้นะครับมันจะมีแบบกาบฝาหลังมันจะแบบ มันจะเขินๆออกมานะมันแบบมันไม่กันน้ำนะ <laughs> ขอบอกไว้ก่อน เครื่องนี้ไม่กันน้ำนะครับเหมือนมันจะไม่กันแหละ เอาติดตั้งไม่ได้ใช่ไหม ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง เอาวางไว้สูงเนี่ย เอาละทีนี้อันนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วนะ <coughs> ได้อยู่แต่ไม่รู้จะดีแค่ไหนนะครับต้องลองโหลดมา ผมว่า Android ของมันนี่เดี๋ยวผมต้องโหลด CPU Z ด้วยมาดิ มาเดี๋ยวเรามาเช็คกัน CPU Z นี่ <coughs> เดี๋ยวดาวน์โหลด CPU Z เสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ระบบของเจ้าตัวนี้มันมียังไงบ้างนะครับ Android 9 เนาะ Android 9 จริงๆชาวบ้านก็เปลี่ยนเป็น Android 10 กันหมดแล้วนะ <coughs> คิริน 710 นะครับแล้วก็ความละเอียดโอ้ความละเอียดหนาเตอะมากเลยความละเอียดแข็งแกร่งมาก อันนี้ถ้าจะเล่าเรื่องของ CPU นะครับ710 CPU เนี่ย ผมว่าความแรงมันไม่ธรรมดานะครับเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันทำบรรทุกได้ถึง 150,000 เลยนะครับชาวบ้านทำได้ 130,000 เองแล้วเจ้านี่ทำได้ 150,000 ก็ราวๆ 140,000 เลยครับแต่ว่ามันสูงกว่าแค่ 10,000 ก็นับว่าประสิทธิภาพที่ต่างได้แล้วนะครับนับถึงประสิทธิภาพที่ต่างได้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นมุมการประหยัดพลังงานก็ 1.7 นะครับ clock อยู่ที่ 1.7 นะครับถ้าเป็น CPU ประหยัดพลังงานแต่ถ้าเป็น CPU แบบแดกไฟอะแดกพลังงานนะครับก็จะอยู่ราวๆ เท่าไหร่นะประมาณ 2.2 อ่ะมันเป็นมือถือเกมเมอร์อ่ะมันเป็นมือถือเน้นเกมอ่ะว่าตามตรงเลยเพราะว่ามันเป็น CPU แบบ A73 อะครับ A73 2.2 มันเร็วมากเลยนะจริงๆ <coughs> เร็วกว่ามือถือปกติมากนะครับเรามากๆเลย มีอะไรกันเนี่ย ขอดูหน่อยสิอุ้ยทอลัมโหลด Wi-Fi ก็ไม่กระจอกนะครับแต่จะว่ายังไงเดียว Wi-Fi บ้านผมแค่1 กิกเอง1 เมกดิ10 เมกดิไม่ใช่1 เมกปะโถเอ้ย อ่ะโอเคนั่นก็รอไป มาดูสิ ก็ได้อยู่แล้วนะก็พอได้อะผมว่าน่าจะพอได้อะครับ เนาะ น่าจะพอได้ครับผมยังไม่มั่นใจไงผมยังไม่มั่นใจเสียงเอาเป็นว่า <coughs> ลองตัวใหม่แล้วกัน ดูสิ เสียงนุ่มอยู่นะได้เรื่องอยู่ เฮ้ยได้เรื่องอยู่ <laughs> ตอนนี้ด้านประสิทธิภาพมันสูงนะครับแต่ว่าให้จอมาธรรมดานะครับแต่ว่าด้านนี้ประสิทธิภาพมันต่ำแต่ว่า CPU มันสูงนั่นเอง ก็ อันเดียวกันนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ <coughs> ถ้าเอาไปเทียบก็เอาไปเทียบกับพวกเรือธงแบบปกติอะแบบปกติเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ <laughs> เอาไปเทียบกับ vivo V11i อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชนะขาดนะ vivo V11i ตัว Huawei เนี่ยชนะขาดนะครับ ว่าตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบปกติธรรมดาทั่วไปสามัญประจำบ้านสายชาร์จมีไหมไหนดูหน่อยสิ ทำไมเบาแหว่งๆเงี้ย 2.4 2.4A แล้วก็ 5 โวลต์ 2.4 เลยเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมัน5 โวลต์ 2.4 เลย มันแลดูแบบเป็นสายชาร์จมาตรฐานนะแต่มันเบามาก มันเบานะ เพราะว่าถ้าเทียบกับพวก มันก็เท่ากันนี่หว่า แต่ว่าตัวนี้เบากว่านะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าเทคโนโลยีมันให้มา มันเหมือนแบบไอ้ข้างในอ่ะข้างในตัวนี้มันเหมือนมันหนากว่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันหนาพลาสติกมันหนากว่าเลยดูหนักกว่าแต่ว่าตัวนี้มัน ดูแบบ body มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะแต่ว่า ก็น่าจะพอถูๆไถๆต้องลองดูว่าอัตราแอมป์การชาร์จมันสูงสุดที่เท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้ 2.4 ผมไม่แน่ใจหรอกแต่ว่า คือถ้าจะให้ดีๆจริงๆเนี่ยผมว่าเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอามาจ้ำกันแล้วก็วัดเลยว่าได้เท่าไหร่ นะครับจ้ำกันแล้วเอาไปเสียบกับโทรศัพท์ก็ได้นะครับลองวัดดู โอเค CPU นะครับเห็นไหม1 1 2.19 นะครับ 7.1 นะครับนี่ประมาณนี้ แต่มันก็ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามาริ5เป็นของ CPU รุ่นอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าด้านแรมนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ396 DPI นะแล้วก็ หน่วยความจำอันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่ได้ซีเรียส ส่วนเรื่องของ ผมไม่รู้ว่า Huawei เขาปล่อยให้อัปเดต Android เป็น Android 10 หรือเปล่าแต่ว่า ผมก็ต้องลองอัพดูนะครับ ว่างๆผมต้องไปลองอัพดู เพราะว่าทางด้าน Huawei เนี่ยบริษัทอุ้ยลื่นว่ะ ทัดดูลื่นมากเลย ทัชได้ลื่นมากนะครับ ต้องยอมว่าผมว่าเอาไปเป็นเครื่องหลักได้เลย สบายๆ เอาไปเป็นเครื่องหลักได้เลย น้ำหนักก็ได้นะครับ น้ำหนักก็ได้ ตัวนี้ก็น้ำหนักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย ดูจะเป็นเครื่องใหญ่กว่า แต่ว่า ทางด้านหัวเว่ยประสิทธิภาพที่สูงกว่าด้วยนะครับ ให้ทางด้านการ์ดจอ แล้วก็บันทึกหน้าจอนี่ก็ได้เหมือนกันนะไหนดูซิว่า